บวัสดีพี่น้องทุกคนมันี้จะมาแต่งางานรายวันอีกแล้วเด้อมันี้มีงานข่ามาอยู่เจ็ดงานเนาะสำหรับใครที่อยากแต่งงานผู้หญิงก็คือมันี้ก็มีข่ามาแต่งงานผู้หญิงเด้องานที่หนึ่งจะเป็นงานแม่บนทั่วไปเงื่นอนเริ่มต้นอยู่ที่ในเมืองหาพักรอดมองเห็นงานในแมนูซาคอนมีในจังซีกนบ่มีสัตว์เลี้ยงเนาะ,ะ,ะนาทีก็คือทำความสะอาดบ้านทั่วไปสักผ้ารีดผ้าแล้วก็คนเขียนอาหารง่ายๆได้ เดือนหนึ่งจะมีวันหยุดไห่สีวัดทับวันยุนเได้โอที่วันละกหาร้อยส่วนงานที่สองก็จะเป็นงานแม่บ้านถั่วไปเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่เดือนมหาพันบาทมองเห็นงานนี่แมนยูลาดกระบังมีในจ้างสามคนมีม้าหนึ่งตัวเนาะอ่าขอคนที่แบบว่าทําความสะอาดบ้านสักทาลีดทาได้นี่คือพักไห่กินพีอยู่ฟรีกับนายจ้างเด้อเดือนหนึ่งจะมีวันหยุดไห่สีวาดทับว่นยุนเจได้โอทีวันละกหาร้อยส่วนงานที่สามก็จะเป็นงานแม่บ้านถั่วไปอีกน้องเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ 2,000บาทบองผลงานนี่มแม่ดรับควาแพงอ่า39มีนายจ้าง4คนมา้า2โตเนาะดูแลแลาให้อาหารมา้านาทีละกกับที่ทำความสะอาดบ้านตรวไปเนาะสักว์าลิดค่ะมีที่พักให้มีห้องผักเกติมโตให้อยู่พีกอินฟรีกับนายจ้างเดือนหนึ่งจะมีวันยุทธหายสีวันค่ะวันยุกระไดโอทีวัน,วนละหาล้อยส่วนงานที่สี่นี่เป็นงานแม่บ้านโรงแรมไปเสาเย็นกับเดือนรุ่มต้นอยู่ทีหนึ่งหนึ่งสามพันบาทมองผลงาน,นที่แม่ดูแจ้งวัฒนะ อาสถานที่ทํางานนี่เป็นโรงแรมเนาะเขางานนี่มีสองเวลาเวลาที่หนึ่งก็คือหกโมงสามสิบเลิกงานสิบหามงศูนยะ์ศูนย์เนาะหรือเขางานเก้ามงศูนย์ศูนย์เลิกงานสิบแปดโมงศูนย์ศูนย์นาทีเนาะสำรับเวลาได้หน้าที่ก็คือทําความสะอาดห้องพักเนาะเสร็จกระจปปรกปูเตียงเปลี่ยนผ้าปูที่นอนเถอะนะเนาะไปเสาเย็นกับส่วนงานที่หาจะเป็นงานแม่บ้านทั่วไปเงินเดือนหลักต้นอยู่ที่หนึ่งสองพันบาทมองเหตุงานแม่อยู่คลองสองปทุมธานี ที่บ้านนายจ่างมีอยูซีคนมีแมวสองตวัวเนาะอ่าตอกดูแลและให้อาหารแมวนะกีรักกับที่ทำความสะอาดบ้านทั่วไปฝักสาลีคาะนิีรรศให้กินฟรีอยู่ฟรีกับนายจ่างเนาะข้อคนที่อ่าเป็นลูกมือสวยเห็นอาหารนายจ่างได้เดอ้ออีกส่วนงานที่หกจะเป็นงานแหมบัตรดูดูแลผู้สูงอายุเดือนลงต้อนอยู่ที่ 4, ท 15, ทหน,นึ่งหมื่นสี่พันบาทถพิหนึ่งหมื่นห้าพันบาทบ่อนเพชรเลียงนี่แมนยูเพชรสมบูรณ์เนาะมีนายจ่างสามคนผมมีชัดเลี่ยงข้อคนที่เดินทางไปต่างจังหวัดได้ เหตุน,นาทีดูแลผู้สูงอายุผู้หญิงอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีเนาะอ่าเป็นโรคอัลไซเมอร์ต้องดูแลทุกอย่างที่เกี่ยวกับเพผืนเนาะและก็ต้องนอนกับเพผืนนั่มเดือนหนึ่งก็จะมีวันหยุดหายสีว่วันค่ะบันยุดจะได้โอทีวันละห้าร้อยส่วนงานที่เจ็ดงานทุนไายจะเป็นแม่บ้านพืน้นที่แลกน่องเงือนเงือนลงต้นอีกทีหนึ่งเหมือนสามพันบาทมองเห็นงานนี้ไหมดูเง้ยแก้วมีในจักสามคนโบมีสัตว์เลี้ยงเหตุน,นาทีบังน่อง,นองหนึ่งคนอายุสองปี ดูแลทุกอย่างที่เกี่ยวกับน้องเนาะทำความสะอาดบ้านสักขาลีดขา,าไปต่างจังหวัดกับน้องเด้อไปกับนายจ่างเป็นบางเถื่อเนาะเพรบางบางเถื่อนายจ่างจะไปต่างจังหวัดอ่านี่ที่พักให้กิมพีอยู่พีกับนายจ่างเด้อสำหรับเจ็ตงานนี้คือได้ที่สองด้านกอย่าลืมเข้ามาบอกไาม่สมัครกันไว้เนาะอยู่ที่จลัดชนิดว่องไวแปดสิบสองขับเดินเยอถ้าหาหยายาดมาบไปถือกายลืมโทรเข้ามาหนีเบอร์สี่เก้าแปดสามเลขเดิม กาแฟซ้ำเจ็ดหนึ่งฮะซูซูซูบนสัทเขาจะเปิดถุงมือเวลาแปดเพิ่มเติมเพิ่มเติมปีใหม่เข้าอุปเลยุทธ์เนาะใครจะขับมากอบใบสมัครก็ขับมากอบใบสมัครใดเลยเด้อสำหรับมัอนี้จะฝากงานไว้สำนีัมือนาจะมาแต่งงานอีกเด้อสำหรับมัอนี้สบายดี